เลย น้องน้องนี่อะไรเขาเรียก ชื่อของนาง น่ารักจังน้อยกันนี้ สวยไหม ไดโนเสาร์ ว้าว อ่า ว้าว จุดเริ่มต้นไดโนเสาร์ นี่เลยค่ะ สวยงามมากเลย นะ เจ้ากินพืชไม่ใช่เหรอ นี่ ไอ้อย่ามากินเรานะ ดูสิคะ ว้าว อ่า นะคะ หินก้อนเล็กๆนะคะ สวยมากเลย จ๊ะเอ๋ แหมคุณน้อง นะคะ จ้า อ้าปากกินแล้วสิ ไก่ฟ้าไม่ใช่เหยื่อของเจ้า แหมคุณน้องงามมากเลย พาชมไดโนเสาร์กันนะคะ เผื่อน้องๆคนไหนชอบนะคะ อยากพาเด็กๆน่ารักไหมเอ่ย เนี่ย ว้าวว้าวว้าว จ้าสายพันธุ์นี้นะคะดูสิคะหางยาวมากเลย ไดโนเสาร์ค่ะ นะคะ พันคอยาวนะคะ นะคะ นะคะ ว้าว จุดเริ่มต้นไดโนเสาร์ นี่เลยค่ะ สวย นะคะ สวยงามมากเลยดูสิ เห็นไหมคะเพื่อนๆน้องไม้กันนี้ สวยไหม ไดโนเสาร์ จัดจัดเลย น้องน้องนี่อะไรเขาเรียก ชื่อของนาง น่ารักจัง นะคะ สวยงามมากเลยดูสิ เห็นไหมคะเพื่อนๆน่ารักไหมเอ่ย เนี่ย ว้าวว้าวว้าว นะ พันคอยาวนะคะ เด็กมาเที่ยว เลย ตรงนี้ก็จะมีสีสันเลยนะ พาชมไดโนเสาร์กันนะคะ เผื่อน้องๆคนไหนชอบนะคะ อยากพาเด็กๆพันนี้นะคะดูสิคะหางยาวมากเลย ไดโนเสาร์ค่ะน้องไม้กันนี้ สวยไหม ไดโนเสาร์ เด็กมาเที่ยว เลย ตรงนี้ก็จะมีสีสันเลยนะ พาชมไดโนเสาร์กันนะคะ เผื่อน้องๆคนไหนชอบนะคะ อยากพาเด็กเลย สวยไหมคะ นี่คะที่เห็นอยู่นั่นคือหินนะคะที่เขามาทำลวดลายฝาผนังเด็กมาเที่ยว เลย ตรงนี้ก็จะมีสีสันเลยนะ ว้าว อ่า สวยงามมากเลยดูสิ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นะคะ นะ เจ้ากินพืชไม่ใช่เหรอ นี่ ไอ้อย่ามากินเรานะ ดูสิคะ ว้าว อ่า เห็นไหม ในพันนี้นะคะดูสิคะหางยาวมากเลย ไดโนเสาร์ค่ะน้องน้อยกันนี้ สวยไหม ไดโนเสาร์ จ้า สวยงามมากเลยดูสิ เห็นไหมคะเพื่อนๆว้าว จุดเริ่มต้นไดโนเสาร์ นี่เลยค่ะ สวยงาม จ้า จ้า ดูสิคะอันนี้พันคอยาวกินพืช สูงมากเลย ว้าว อ่า สวยงามมากเลยดูสิ เห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยไหมคะเพื่อนๆงามมาก จ้า ดูสิคะอันนี้พันคอยาวกินพืช สูงมากเลย พาชมไดโนเสาร์กันนะคะ เผื่อน้องๆคนไหนชอบนะคะ อยากพาเด็ก สวยงามมากเลยดูสิ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ว้าว อ่า พาชมไดโนเสาร์กันนะคะ เผื่อน้องๆคนไหนชอบนะคะ อยากพาเด็กๆนะคะ หินก้อนเล็กๆนะคะ สวยมากเลย จ๊ะเอ๋ ว้าว อ่า งามมากเลย สวัสดีค่ะ วันนี้ไก่ฟ้าพาชมสวนสวยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้มีไดโนเสาร์นะคะ พาชมทุกสายพันธุ์เลยนะคะ พันธุ์นี้ไอ้พันธุ์นี้นะคะ ดูสิคะหางยาวมากเลย ไดโนเสาร์ค่ะ จะเด็กมาเที่ยว เลย